ในนามของผู้เข้าร่วมพิธีและเหล่าทหารผ่านศึกทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีสวนสนามสดุดีทหารผ่านศึกในวันนี้ วันที่ 3 กุมภาของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดพิธีทางศาสนาและกิจกรรมต่างๆการเชิดชูเกียรติและระลึกถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึก ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องรักษาประเทศชาติ กิจกรรมวันทหารผ่านศึกที่จะดำเนินการต่อไปนี้ คือการสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึก ที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ และการประกาศเกียรติคุณทหารผ่านศึกดีเด่น ที่มีความมานะอดทนต่อสู้ชีวิต บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สมควรได้รับการยกย่องสืบไป ทหารผ่านศึกท่านแรกที่สมควรได้รับการสดุดี ท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจภูธร 9 จังหวัดระยา รุ่น 15 เข้ารับราชการตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอมะดังสตาจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวของโจรก่อการร้าย เคยผ่านการปะทะต่อสู้นับร้อยครั้ง และจากการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว บางครั้งได้รับบาดเจ็บถึงสาหัส และด้วยความเก่งกล้าของตำรวจฝีมือชั้นเยี่ยมท่านนี้ ทำให้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี เหรียญรามรามาเข็มกล้ากลางสมร ขณะมียศจ่าสิบตำรวจ และได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรโดยไม่ต้องสอบคัดเลือก ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ได้รับตำแหน่งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร บันนังสตา แม้จะมียศเป็นพันตำรวจเอก แต่มีคนทั่วไปมักเรียกว่าจ่าเพียรมือปราบ หรือจ่าเพียรขาเหล็ก เนื่องจากจะออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนด้วยเท้า และเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2553 ขณะออกปฏิบัติ หน้าที่ เดินทางถึงบริเวณบ้านทับช้าง อำเภอมะดังสตา จังหวัดยะลา ได้ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิด และใช้อาวุธสงครามยิงเข้าใส่ เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิต นับเป็นผู้กล้าที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ ท่านผู้นี้คือ พลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา ซึ่งผู้สละชีพเป็นชาติพลี บัดนี้นางพิมชนาภูวพงศ์พิพัฒน์ผู้เป็นภรรยาได้มาร่วมพิธีสดุดีวีรกรรมณที่นี้ และรับโล่เกียรติคุณด้วยแล้ว ทหารผ่านศึกท่านที่สอง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่จังหวัดชุมพร ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ได้สมัครเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพราน โดยบรรจุเป็นทหารพรานประจำกองร้อยทหารพรานที่ 4612 กรมทหารพรานที่ 46 ณ จังหวัดนราธิวาส ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องและปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในตำแหน่งทหารประจำกองร้อย ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันอดทน เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2553 ขณะออกลาดตระเวนติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ได้ปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ทำให้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส เสียชีวิต ท่านผู้นี้คืออาสาสมัครทหารพรานวินยูทองหลังสวน บัดนี้นายวิทยาทองหลังสวนผู้เป็นบิดาได้มาร่วมพิธีสดุดีวีรกรรมณที่นี้ และได้รับโล่เกียรติคุณด้วยแล้ว ทหารผ่านศึกท่านที่สาม เป็นทหารผ่านศึกที่พิการจากการรบ เป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ได้สมัครเป็นอาสาสมัครทหารพราน ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์ ขณะออกลาดตระเวนเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ถูกกับระเบิดทำให้ขาซ้ายขาดใต้เข่า หลังจากปลดพิการท่านไม่เคยย่อท้อ มีความขยันขันแข็ง ดำรงชีวิตด้วยความมานะอดทน ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองในทุกด้านอยู่ตลอดเวลา ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และวิทยากร ด้านการเกษตรจนได้รับการคัดเลือก เป็นครอบครัวต้นแบบระดับจังหวัด ประกอบอาชีพการเกษตร จนมีฐานะมั่นคง ได้ปฏิบัติตนช่วยเหลือสังคมอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการสภาคนพิการของจังหวัดมุกดาหาร ถึงแม้ร่างกายจะพิการ แต่ชีวิต ได้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี นับเป็นตัวอย่างที่ดี สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นทหารผ่านศึกพิการดีเด่น ท่านผู้นั้นคือ อาสาสมัครทหารพรานกาวีบุรัตน์
ครับสองท่านที่กล่าวไปแล้วนั่นคือ อาสาสมัครทหารพรานและ
ทหารผ่านศึกท่านที่
อาสาสมัครกาวีนั้นก็มารับด้วยตนเองนะครับ
4 เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เข้ารับราชการทหารเมื่อปีพุทธศักราช 2507 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2512 ได้สมัครไปรบณสาธารณรัฐเวียดนาม และได้รับเหรียญชัยสมรภูมิ หลังจากปลดประจำการแล้ว ได้ประกอบอาชีพการเกษตรด้วยความมานะอดทน ขยันหมั่นเพียร สร้างฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น มันศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาอาชีพและเผยแพร่ความรู้ให้กับบุคคลที่สนใจ มีความคิดสร้างสรรค์โดยจัดทำบ่อก๊าซชีวภาพ เพื่อให้แสงสว่าง และใช้ในการหุงต้มในครัวเรือน เป็นการลดค่าใช้จ่ายและรักษาสิ่งแวดล้อม ได้รับความสนใจจากเกษตรกรและหน่วยงานราชการเป็นจำนวนมาก เป็นบุคคลที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ นับเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทหารผ่านศึกทั่วไป สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นทหารผ่านศึกดีเด่น ท่านผู้นี้คือพลทหารทองเจือผู้ไพบูลย์
ครับทั้งพลทหารพรานกาวีกับทองเจือ มารับด้วยตนเองนะครับวันนี้
กระผมขอเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก ได้กรุณาให้โอวาทแก่ทหารผ่านศึกดีเด่น และกล่าวสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิ ที่ได้มาร่วมชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ และที่อยู่ทั่วประเทศเพื่อเป็นการ เป็นเกียรติประวัติสืบไปครับ
ท่านนายทหารผ่านศึกอาวุโส พี่น้องทหารผ่านศึก และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีสดุดี เชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกประจำปีพุทธศักราช 2554 ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทหารผ่านศึกดีเด่นที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านภาคภูมิใจในการเป็นตัวแทนทหารผ่านศึก ที่มีความมานะอดทนและได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติจนเป็นที่ประจักษ์สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างสืบไป สำหรับทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติด้วยความกล้าหาญเสียสละ ยอมอุทิศเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของชาตินั้น นับเป็นเกียรติประวัติอันสูงยิ่ง ขอให้ทุกท่านรักษาเกียรติยศนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจตลอดไป ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกและสดุดีวีรกรรมของทหารผ่านศึก ขอให้ดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกผู้ล่วงลับจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพเทิน ในโอกาสอันสำคัญนี้ ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านทั้งหลายตลอดจนครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์